โอลิมปิกเขาใช้อย่างนี้กัน
เอาอย่างนี้ใช่ปะ ไม่เป็นไร
ทำไม
กูมีทีมของกูมาเอง
She may be the face I can't forget.
นี่เป็นตัวท็อปของมอหอการค้าชื่ออะไรบ้างคะ
ชื่อนโมครับ
น้องน้ำโมเป็นลูกครึ่งด้วย
ใช่ครับ
อะไรเอ่ย
ลูกครึ่งไทยสวิสครับ
ปังมาก
คูเปอร์ครับ
คนนี้ก็ไม่ติดชื่ออะไรคะ น้องเจนะคะอยู่ปีอะไรคะ
ที่หนึ่งครับผม
เป็นที่ใสๆอยู่ทีมพี่วันนี้ช่วยกันเอาชนะพวกมันให้ได้
ได้ทำได้
อ่ะทำได้ก็เป็นโชคดีไปแต่อย่างหนึ่งอ่ะที่มึงเสียนอนคือตังค์วันนี้ ชอบแล้วเกินซื้อของให้เด็กอ่ะ
กติกา เริ่มแล้วเหรอ เอางี้นะทีมเราเน้นสามัคคีเหมือนครอบครัวเล่นพ่อแม่ลูกเป็นแม่เป็นพ่อเป็นพ่อเป็นพ่อหมดเลยโอเคป่ะ งั้นทีมเราเริ่มก่อนลุยไป
เริ่ม
อะไรก่อน โอเควันนี้ทำส้มตำอ่ะข้าวยำเอาเลยหนูไปกล่องน้ำอ้อยลูกเริ่มไป
ตำได้จริงไม่ได้เหมือนโต๊ะจะพัง
มึงน้องตำแรงมาก
มึง
ตามเก่งเหรอเราอ่ะ
จบรายการเดี๋ยวเปิดร้านแล้วพี่
เป็นเทปแรกเลยที่กูอยู่เฉยๆได้ สู้ๆนะเด็กๆสู้ๆนะเมื่อยไหม
อุ้ยมีสาทำกับข้าว
มึงน้องมีซิกแพค
ซิกแพคไม่ได้
อ๋ออยู่ตรงนี้โอเคอ่ะพวกเราต้องชนะแน่นอนเพราะว่าเราคือเด็กหัวการค้า
เริ่มไม่ได้หัวการค้าแล้วเป็นหัวกระเทยจบสบายเธอ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ดูหมี่เราดิ
คุกเลยครับ
เป็นหมี่แล้ว
มันจะมีละพี่เดี๋ยวอีมีเคียมากอีดอก
ถ้ากูจะให้เขาดูกระเป๋าหมี่อ่ะกินอะไรอ่ะ เธอชอบหมี่แล้วเปล่า
เดี๋ยว
พี่ดูดิ
ไม่มึงเสือก
ไม่กูจะขอดูเองมันต้องใส่น้ำอ้อยป่ะ
อีเหี้ย
อันนี้กูถามหน่อยตำให้กูกินหรือเหลือจากโต๊ะข้าง
ๆเดี๋ยวเราจะส่งเด็กๆไปป่วนบ้างเนาะตอนตามมันเนาะ
มาเลย
ไม่ผิดไม่ผิดทำดีมากทำดีมากทำต่อไป เสร็จแล้ว และนี่ผลงานของพวกเรากับชื่อทีมที่ว่า
เดือนล้อมดาว
เขาเรียกว่าโดชื่อผลงานของพวกเราชนะ บอกเลยว่าชนะแน่นอน
ข้าวหมาบ่อดัก ถังข้าวหมู
ถือว่าไม่ได้ยินถือว่าไม่ได้ยินเพราะพวกนั้นไม่ค่อยมีมารยาทโตมาแบบ ไม่ค่อยดีไปด่ากันเถอะยังสนุกนะลองดู1 2 3เราไม่ต้องเครียดเลยเรารอคิดเมนู toxic เลยเพราะเราชนะแน่นอน
นี่ปกติเวลาเขาแบ่งทีมเขาแบ่งกันไงครับ
แบ่งตามหน้าตาพี่โกงอะไร อุ้ย ผู้ชายนะว่าแบ่งทีมตามน้ำหนักจ้า ไม่รอด
ไม่รอด
ไม่ต้องด่าอะไรเขาเยอะเนอะป่ะเพราะว่าเรามาในมาดผู้ดีมีมารยาทเวลาอยู่กับผู้ชายได้
เอาเขาเปล่า
ครบป่ะหา พูดถือว่าครบเถอะ วายเขาจะใจจะแย่ละอีดอก อ่ะละค่ะหลังจากที่เราไม่ได้ชนะนานมากและรอบนี้ดิฉันไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวมาพร้อมหนุ่มๆที่เป็นแบบว่าตัวท็อปจากหอการค้า ล้างแค้นไปเริ่มเลยเอาอะไรก่อนดี
นี่เลยปลาร้า
ปลาร้าจ้า
ปลาร้านัวนัว ปลาหมดเลยใส่เลยใส่หมดเลยอย่าไปกลัว
เกลือด้วย
ใส่เกลือช้อนเดียวพอครับเดี๋ยวเค็ม
อุ้ย
นี่ไงยำ
เมื่อนี้คือ สุดพิเศษ ท็อปปิ้งกลิ่นจีม่วงไปหมดเลยอ่ะ
เขาบอกว่าคนไทยชอบกินเผ็ด
ตอนนี้มันหางข้าวหมูตอนแรกเราเคยคิดว่าเด็กๆอ่ะน่าจะแบบเป็นคนดีไม่น่าจะแกล้งคนได้อ๋อตอนนี้เหี้ยกูอีก ต้องขอลองชิมก่อนว่า toxic จริงไหม และสำหรับเมนูนี้มีชื่อว่ายำรวมนรกครับ ถึงเวลา toxic แล้วเพราะพวกกูตั้งใจทำให้พวกมึงมาก
มันเนี่ยพี่นาท
มั่นอกมั่นใจดูเหยียดหยามกูมาโดยตลอด
กดไหลชนะอีดอก
ตั้งใจทำอย่างดี กินน้ำด้วยตูนน้ำ
ต้องเป็นคำ
ไม่เห็นเหรอเนี่ย
ให้น้องมาป้อนดีกว่าให้น้องผู้ชายป้อนดีกว่า
ป้อนจากปาก
ทุกคนเลยให้น้องมาป้อนทุกคนเลย
เอาที่
เข้าปากนะเอาเน้นๆเอาเน้นๆอีต้นหยุด
แม่มึงสีน้ำเยอะขนาดเนี้ย
พร้อมน้ำเยอะๆเลยจำถึงตอนนี้มันด่าพวกเราไว้1 2 3แดก
น้ำปลาร้า น้ำปลาร้า
เฮ้ยมันไม่รู้สึกอะไรเลยอ่ะกับสิ่งที่เราทำอ่ะ
กูอ่ะเซียนกินปลาร้าสับบอกให้
ถ้าทำได้แค่นี้นะ ก็อยู่เนี้ยอีก5-6 วันมึงอะ
โอ๊ย
ไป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 
คนนี้รู้สึกแบบว่าออกมา รู้สึกแบบพ่ายแพ้
เอาไปกินต่อดีกว่า
ตูน บอกมาเลยว่าไม่อร่อย
บอกเขาเลยว่าห่อกลับ
ห่อกลับ
ตูน ออกมา
ให้มันอยู่คนเดียวดีแล้ว สุดท้ายแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาก็แยกกันกับบ้านเขาไม่ได้อยู่กับมึงจริงแล้ว
อ้าวไปด้วยเหรอ ไปด้วยเหรอ
ไอ้หัวโป่งมาเนี่ยมากู
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่จริงใช่ไหม อ้าว
ไปกับเขาเลย
เอาดี
ๆโตบอกกูมาแล้วนะ
ๆไม่มึงดูหน้าผู้ชายด้วย
ผู้ชายไม่ได้หนักเลยดูดิหน้าน้องเขาแบบปกติธรรมชาติ ธรรมชาติ